สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวธนูนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวธนูประจำช่วงเดือนมกราคม 2568 นะคะ เราจะใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายค่ะ เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาวธนู คนโสดนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเดือนค่ะที่ เปิดเดือนมาเลยวันที่2 เดี๋ยวเรามาดูกันวันที่2จะเกิดอะไรขึ้นวันที่2วันที่2นะคะ Oracle Transit ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของดวงดาว การเดินทางของดวงดาว ดาวดวงแรกเลย ดาวพุธ นะคะ ขยับเข้ามาทับลัคนาในวันที่2มกราคม ซึ่งดาวพุธเนี่ย บอกเลยว่าเดือนนี้ ดาวเปลี่ยนเยอะ 6 ครั้ง นะคะ ดาวอยากขยับถี่มาก 6 ครั้ง เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะเนาะเดี๋ยวเราว่ากันดาวพุธที่มาทับลัคเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีคู่ครองคนรักของคุณนะ <laughs> พายเรือมาหรือเปล่านะคะแม่หมอดู ขอดูหน่อยโอเค Fortune Go slow take time ช่วงที่ผ่านมาดาวพุธเข้าวินาศนะคะคนโสด แต่ตอนนี้โคจรเข้ามาทับลัคและเป็นดาวการงานคุณด้วย แสดงว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยจะได้พบเจอนะคะกับคู่หุ้นส่วนหรือว่างานใหม่ๆอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่า Go slow take time เขาบอกว่าให้ไปอย่างช้าๆ เพราะว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณถอยหลังอยู่นะคะ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรถอยหลังอยู่ อาจจะมีความล่าช้า หรือเราอาจจะรู้สึก ท้อนะคะ ล้า หรือไม่ค่อยสบาย หรือว่าอาจจะเหนื่อยจะน้อย ในเรื่องเกี่ยวกับการงาน ในเรื่องเกี่ยวกับลูกจ้าง ในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ก็ขอให้คุณรู้เอาไว้นะว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เดี๋ยวช่วงกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์ดาวประจำตัวคุณจะเข้มแข็งขึ้นนะคะ กุมภาพันธ์ประมาณวันที่13 กุมภาก่อนถึงวันวาเลนไทน์วันหนึ่งก็จะไม่ถอยหลังแล้วนะคะ อีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะ ตอนนี้จะเริ่มต้นทำอะไรต่างๆ ก็ ช้าๆได้พาเล่มงามนะเพื่อนๆสำหรับใครที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเนาะรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย เด็กถือถ้วยค่ะ ตัวตนของคุณคนโสดชาวธนู เป็นช่วงที่ ก่อนนี้คือตอนนี้เราอยู่ภพอริใช่ไหมคะภพ6ดาวถอยหลังแปลว่าจะหันหลังกลับมามองภพเรือนที่ ภพเรือนก่อนหน้าซึ่งคือภพที่5 5คือปุตตะคือเด็กคือการทำกิจกรรมสนุกสนานนะคะการท่องเที่ยวการละเล่นการเสี่ยงการลงทุน ไพ่เป็นเด็กถือถ้วยแสดงว่าอาจจะมีการอยากเดินทางท่องเที่ยวนะคะทีนี้ปัตตานีมาคือ partner หุ้นส่วนนู่นนั่น ในขณะที่ดาวศุกร์เป็นลาภะของคุณอริลาภะการประมูลงาน การ เขาเรียกอะไร แข่งขัน ลาภะเพื่อนนะคะ connection โคจรเข้าพบสหัชชะ แสดงว่าตัวคุณอาจจะมีการเดินทางพบปะพบเจอนะคะ ปีใหม่เนาะไหว้ผู้ใหญ่ไหมสุภาพมาทับตั้งแต่กลางเดือนธันวาแล้ว ไหว้ผู้ใหญ่ไหม ติดต่อผู้ใหญ่ไหม ไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าไปทานข้าวกับผู้ใหญ่ ไปอวยพรท่านนู่นนั่น 2 คุณได้รับลาภค่ะ คุณได้รับงาน คุณได้รับการเอื้อเอ็นดู ได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ถึงพฤหัสเนาะในช่วงประมาณธันวา ทีนี้ตัวคุณอาจจะดูเด็กลงหรือซอฟลงนะคะ มีความน่ารัก มีความน่าเอ็นดูอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้ เด็กถือถ้วย รู้สึกอยากรักใครสักคนหนึ่งด้วยนะคะ เพราะปุตตะเนี่ยคือความรักครั้งใหม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไหม เพราะปลาโผล่มาจากถ้วยแล้ว ปลาก็คือสัญลักษณ์ของสิ่งที่อยู่ภายในใจนะคะ แล้วก็เรารู้ว่าเราต้องการอะไรเวลานี้นั่นเองนะคะ เราไปดูกัน ในอดีตคุณไปเจออะไรมาบ้างคะ เพื่อนๆชาวธนูคะ มีไพ่10ไม้ Hermit อัศวินเหรียญ แล้วก็คิงถือไม้เท้านะคะ แม่หมอบอกว่าในอดีตเนี่ยก็ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ ทำงานหนักก็ได้ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักไหม แต่พยายามหาเวลาให้กันนะคะ แต่เรามองเห็นถึง keyword อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ไหมนะคะ หรือบางคนต้องทำงานต้องดูแลนาย ต้องดูแลหัวหน้า ต้องดูแลผู้ใหญ่ในบ้าน ดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณด้วย มีราหูเป็นสหัชชะเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็บางคนอาจจะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน มีปัญหาภายในบ้านไหม อะไรพวกนี้ค่ะ อาจจะเป็นประเด็นได้ทั้งหมด นะคะ ที่เราจะต้องเข้าไปบริหารจัดการและอาจจะเกิดความเหนื่อยนะคะ ในความสัมพันธ์ในอดีตก็ได้ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานเนาะนะคะ บางทีเราอาจจะยุ่งวุ่นเรื่องส่วนตัวน่ะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะรู้สึกห่างเหินกันค่ะ ก็เป็นไปได้ นะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาในเดือนนี้เป็นเช่นไรนะคะ เปิดไพ่มามีไพ่ Princess of Swords ค่ะ Princess of Swords มี5ไม้เท้า 5ถ้วยค่ะ 4ดาบ แล้วก็ High Priestess ยังไง <laughs> ดาวพุธทับลักษณ์เป็นอุดมเกณฑ์ อ้าว อุดมเกณฑ์คืออะไรแม่หมอ โคจรมาเป็นประ คนโสดก็ต้อง ถ้าคนโสดจะอ่านว่าต้องเช็ค <laughs> ว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ราชินีพระจันทร์มา ประแปลว่าของคนอื่น อันนี้ตรงตัวก่อน ประแปลว่าของคนอื่น ถ้าไม่ใช่ของคนอื่น เราเช็คเลยว่า1เขาเป็นม่ายไหม มีครอบครัวอยู่แล้วไหม ไม่มีใครโสดสนิทไหมถ้าโสดสนิทคุยได้เลยอย่างนี้ค่ะ มิฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้มีใครอยู่แล้วก็แปลว่าเขาเคยผ่านการมีครอบครัวเขาเป็นม่ายมาอะไรประมาณนี้ค่ะก็ได้ และโคจรได้เป็นอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์คืออะไร อุดมสมบูรณ์เป็นเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ค่ะสื่อถึงความที่เขาคนนี้เข้ามา ช่วงต้นเดือน ไปเจอกับอาทิตย์จะร้อนๆหน่อย <coughs> นะคะแต่ว่าเรามองว่า คนคนนี้จะเข้ามาแล้วก็ ตอนแรกอาจจะแบบไม่ค่อย โอเคหรอ ขอดูหน่อยเพราะอะไร เรามองว่าช่วงแรกอาจจะยังไม่ถูกจริตกันหรอเดี๋ยวนะคะ ปัตตนิกัมมะอ่ะ คนคนนี้อาจจะคือคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าเข้ามาเพื่อที่จะ อยากให้คุณช่วยเหลือเขาอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเข้ามาดีลงานกับคุณอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นดาวการงานด้วยเนาะ คุณอาจจะเจอคนนี้จากที่ทำงานค่ะตอนแรกอาจจะไม่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ อ่ะ ก่อนหน้านี้เขาอยู่วินาศเขาอาจจะคอยส่องคุณอยู่ก็ได้ วินาศคือเบื้องหลังอะออนไลน์หรือเจอในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ มาจากงานอะถ้าอยู่ที่ทำงานเดียวกันอะก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยแอบชอบเราอะนั่งกันอยู่คนละมุมโต๊ะอะเขาอาจจะนั่งอยู่ในหลืบอะในมุมอะ <laughs> ในบัลลังก์มืดๆของเขาอะไรเงี้ยก็ได้ใน corner ในมุมนั้นอย่างเงี้ยคอยส่องเราก็ได้หรือไม่ก็อยู่ในโลกโซเชียล และคอยส่องเราอยู่เงี้ยค่ะก็ได้ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย ก็มาคุยแล้วก็อาจจะมี นำงานกัมมะไง กัมมะทับตัวงานเข้า <laughs> อ้าวไม่ว่าทำไมอ่านอย่างนี้งานเข้า คืออาจจะให้ถ้าทำงานที่เดียวกันนะอาจจะให้มาให้เราช่วยแก้ปัญหาก็ได้หรือเอางานมาให้เราก็ได้นะมองในแง่ดีอ่ะ เอางานมาให้เราเราไปไหนเราไปอลิเราแก้แล้วไปไหนแล้วเราได้ลาภไงเห็นไหมและเป็นอุดมเกณฑ์ค่ะดาวศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์พี่เจอกับดาวเสาร์อีกเป็นดาวการเงินเป็นดาวใหญ่เป้งๆแปลว่าอะไรคนคนนี้ อาจจะคือคนที่นำลาภผลบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ5ถ้วย ไม่คาดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าฉันจะได้นึกออกไหม นะคะ คาดไม่ถึงว่าฉันจะได้ ขอขยายหน่อยค่ะ เหมือนกับช่วงที่ผ่านมาตัวเขาอะ ดาวของเขาเนาะมันเป็นลุงอยู่ในเรือนอรินะคะเยอะเลย 3-4 ดวงนะคะ ดาวไปรุมเขาเรียกดาวรุม stellium ดาวไปกองกองอยู่ในเรือนไหนเขาเรียก stellium ดาวรุมอยู่ในเรือนไหนแปลว่าเรือนนั้นมันจะเด่น ของเขาเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรือนอริแปลว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเขาต้องการการแก้ไขปัญหาเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องงานนู่นนี่นั่นนะคะเขาอาจจะมองหาคนที่แบบเอ้ย ทำไงดีอะหาคนช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ สี่ดาบค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็อาจจะผิดหวังมาด้วยนะคะ High Priestess ก็เป็นอยู่ในจุดที่ ตอนนี้ แต่เดือนนี้โอเคนะคือเข้ามาเนี่ยเขาก็นำงานมาให้เลยเว้ยได้ช่องทางในการทำงานได้ช่องทางในการทำเงินหรือตัวเขาอาจจะจบงานเก่าแล้วเริ่มต้นงานใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็ได้เพราะเขาได้มาตรฐานอุดมเกณฑ์เหมือนกัน มันไม่ใช่ไม่ดีนะคะเป็นปราชญ์แต่ได้อุดมเกณฑ์เหมือนกันนะคะของเขานะคะ ข้อดีคือเขาจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะคำว่าดาวที่ได้มาตรฐานปราชญ์เขาก็จะไม่ค่อยคิดถึงแต่ตัวของเขาเรียกอะไรไม่ค่อยคิดแต่เรื่องตนเองเนาะปราชญ์คือคิดเพื่อผู้อื่นไงทำเพื่อผู้อื่นถูกไหม อุ้ย <laughs> สีถ้วย The Devil ก็เลยอาจจะเกิด passion ขึ้นได้นะคะในเดือนนี้กับคนที่แบบเฮ้ยดูน่ารักจังเลยเข้ามาแล้วก็ดูแบบ คุยถูกคอ พูดเพราะอ่ะพูดในเรือนธนูอ่ะพูดแบบพูดเป็น พูดเป็นแต่อาจจะพูดเยอะนิดนึง <laughs> แต่ก็พูด มีความน่าเชื่อถือมีหลักมีการอ่ะ นะพุธกับพฤหัสเขาคือคู่วิชาการ ใช่ไหมใช่เป็นคู่วิชาการ อ่ะแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีหลักมีการมีเหตุมีผลอยู่นะคะอ่ะเราไปดูกัน ถ้าเขาเข้ามาค่ะเขาจะ take action ยังไงบ้างคะHierophant Date Wheel of Fortune ว้าวหนึ่งไม้เท้า The Hermit ว้าวหนึ่งไม้เท้ามาเลยอะ เรามองว่าพอวันที่14มกราคมดาวศุภะที่ทับลักษณ์คุณเนาะจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินแล้วก็หลังจากนั้น6วันดาวปัตตนิก็จะเข้าไปร่วมด้วยนะคะในภพการเงิน ปัตตนิกัมมะกดุมภะกดุมภะสหัชชะสหัชชะ สหัชชะพันธุพันธุ พันธุอริ อริ สหัชชะ แปลว่าการพูด การคุย การสื่อสาร การทำเงินต่างๆ เรามองว่าคนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะมาชวนคุณลงทุนก็ได้ หรือว่าชวนคุณทำอะไรบางอย่าง นึกออกไหม มันแล้วแต่บริบทของคุณนะคะ เพื่อนๆชาวธนูคนโสด สำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือทำฟรีแลนซ์ หรือทำกิจการส่วนตัว มีโอกาสที่จะเจอ partner ที่จะมาเป็นทั้งเพื่อนคู่คิด กัลยาณมิตรคู่ใจ Hierophant อาจจะ พาเราไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ สุภะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานของเขา หรือสายงานที่คุณทำ หรืองานที่คุณทำ หรือกิจการที่คุณทำ Hierophant คือไพ่ของคน ทรงภูมิอ่ะ คือเนี่ย สุภะนี่แหละ สุภะคือใคร สุภะคือถ้าเป็นใน สมมติเราทำธุรกิจ เขาอาจจะคือคนที่เป็นแบ็คให้ ยกตัวอย่าง ใครไม่รู้นะคะ ส่วนถ้าทำงานบริษัท เขาอาจจะคือคนที่เป็นนายของนายเราอีกคนนึงอะ ใหญ่ไปอีกอะ ใหญ่กว่า สมมติว่าเราเป็น manager เขาอาจจะคือแบบ owner เจ้าของอะไรค่ะ ก็ได้ <laughs> เนาะ เนี่ย feel นี้ คือใหญ่กว่าเราขึ้นไปอีกอะ คนที่จะแบบมีอำนาจบารมีอะนะคะ สุภาพคือที่พึ่งไง เป็นคนที่มีอำนาจและบารมี นะคะ 14 มกราเข้าไปกุมกันในเรื่องการเงินเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้อ่ะ มีทั้งการช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ ให้กับคุณ ถ้าคนคนนี้เข้ามาเนี่ย จะเป็น feel แบบที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษา เป็นเพื่อนคู่คิด เป็น partner โอ้โห เป็นได้ทั้งหมดเลยเนี่ย ทำไมอะ เพราะว่าดาวมันเดินไล่กันไปร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ที่เป็นเจ้าเรือนสุภะ คู่ครองของคุณ ลาภของคุณ และ สุภะของคุณ เป็นดาวที่วงในค่ะ เดินไปด้วยกันบ่อยๆ <laughs> เขาจะเดินไล่กันไปเรื่อยๆๆ 146 ดาวเล็ก เพราะฉะนั้นธนูจะมีคนรักที่เป็นที่พึ่งและคอยช่วยเหลือ นี่คือพื้นดวงของธนู โดยพื้นฐาน เนาะ ทีนี้ประเด็นคุณจะเจอตรงไหน มันไปโผล่นะคะ ดาวไปลอยอยู่ที่เรือนการเงิน มีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นคนไกล คนต่างถิ่น สุภาพคือชาวต่างประเทศก็ได้ นะคะ อาทิตย์เนี่ย ญี่ปุ่นได้ไหม ได้ แดนที่อยู่ไทยอย่างเงี้ย อาทิตย์คือใครอ่ะ บางตำราเขาบอกฝรั่งเศสอ่ะ อันนี้แม่หมอก็ยังไม่แน่ใจ นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ย มองไปเลยอ่ะ ญี่ปุ่น บางตำราบอกญี่ปุ่นนะ แดนที่อยู่ไทย อ่ะ ก็ไม่รู้ <laughs> หรือ อาทิตย์คือราชการค่ะ คนที่มีสี <laughs> ทำงานในวงการราชการนะคะ หรือคนที่ต้องดีลงาน หรือเป็นผู้ใหญ่ ที่ทำงานวงการราชการได้นะ รับราชการได้นะ อาทิตย์เนี่ย นะคะ อาทิตย์คือยศศักดิ์อัครสถานทายอาทิตย์ คนมีตำแหน่งอ่ะ อย่างนี้ Wheel of Fortune ค่ะ คือกงล้อแห่งโชคชะตา Actually this is your card นี่คือ จริงๆแล้วนี่คือไพ่ประจำตัวของคุณ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาที่ลิขิต และเปิดประตูบุญให้กับมนุษย์ ให้กับมวลมนุษยชาติ ทำไมต้องอ่านแบบนี้ เพราะคุณคือดาวจูปิเตอร์ คุณคือดาวพฤหัสบดีเป็นดาว ทางโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าดาวศุภเคราะห์ หัวหน้าดาวบุญ ดาวเทพแห่งเทพทั้งปวง ดาวที่จะมามอบ Wheel of Fortune นะคะ Fortune คือความโชคดีใช่ไหมคะ ผลบุญเก่าๆที่เคยทำเอาไว้ มากน้อยเพียงใดลัคนาราศีธนู จะเป็นช่วงที่ตัวของคุณนั้นจะได้รับผลบุญจากการที่พบเจอกับคนรักคนนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ มันเป็นเรื่องของ Destiny เป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่หมุนเวียนมาให้ได้เจอกัน หนึ่งไม้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของงาน ปลูกต้นรักด้วย ปลูกงานด้วย ปลูกธุรกิจด้วยนั่นเอง นะคะ The Hermit นี่มีไพ่ที่บ่งบอกถึงการเป็นที่พึ่งพาทางจิตวิญญาณให้แก่กันด้วย นะคะ เป็นที่พึ่งพา ในเรื่องที่เกี่ยวกับการ support ในเรื่องเกี่ยวกับ spiritual support ในเรื่องของ emotion เป็นทั้ง เขาเรียกการ support กันในด้านของจิตใจอ่ะ การให้กำลังใจซึ่งกันและกันนู่นนี่นั่นนะ The Hermit อ่ะนะคะ คนคนนี้จะเป็นได้ทั้งที่พึ่งพาทางใจให้กับคุณ ดีจังเลยอ่ะ <laughs> ก็ต้องอ่านดี เพราะดาวตรงนี้ 3 ดวงเมื่อกี้ที่พูดมา ดาวศุกร์ ดาวลาภะ ดาวเสาร์ ดาวการเงิน ดาวใหญ่ ได้ตำแหน่งเกษตร ดาวพุธอีก อ่ะ ทำไมต้องพูดดาวเยอะ เพราะมันดีสำหรับชาวธนู ทำไมต้องย้ำ เพราะเป็นอุดมเกณฑ์นรจรว่าคนคนนี้จะเข้ามาเพื่อ support ช่วยเหลือ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวเราถอยหลังค่ะ คนโสด ตอนนี้มีใครเหนื่อยบ้างไหม มีใครล้าไหม มีใครท้อไหม ดาวเราไปลอยเรือนอริอะ อริคือหนี้สินก็ได้อะ แก้ปัญหาฉ่ำ ถ้าไม่แก้ปัญหาฉ่ำก็หาเงินใช้หนี้ฉ่ำอย่างนี้ค่ะ เป็นไปได้นะ เนี่ย หมุนเงินต้องขอเครดิตนู่นนี่นั่น ต้องหาคนช่วยนะคะ เนี่ย นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าคนคนนี้ค่ะ หากเพื่อนๆเนี่ยกำลังตามหานะคะ คนที่จะเข้ามาเพื่อ support ช่วยเหลือกัน เป็นที่พึ่งทางใจ support กันทั้งเรื่องของ ทางโลกอ่ะ และทางธรรมอ่ะ ทางจิตใจด้วยนะคะ คนคนนี้คือตอบโจทย์ คนคนนี้จะทำงานในวงการราชการได้ หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ใดที่หนึ่ง เป็นคนใหญ่คนโตได้นะ เป็นคนมีสีได้นะ อาทิตย์อย่างที่บอกนะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ค่ะ ดาวอาทิตย์ เป็นเจ้าของกิจการ เกี่ยวกับไฟทั้งหมด อาทิตย์คือไฟคือความร้อนนะคะ อิเล็กทรอนิกส์หรือห้างสรรพสินค้าก็ได้ อาทิตย์คือห้างสรรพสินค้าได้นะคะ คือความหรูหราโอ่อ่า ความ luxury อ่ะ นะคะ The One ไหม ไอคอนไหม อะไรอย่างงี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ คือ feel นี้ เป็นคนที่ต้องทำหรือร้านเพชรพลอยจิวเวลรี่ อาทิตย์คือเพชร คือทองอะไรพวกนี้ค่ะ คืออะไรที่มันเกี่ยวกับความหรูหรา Luxury แบรนด์เนม เจ้าของแบรนด์เนมไหม เจ้าของร้านขาย shop แบบ เพชรพลอยไหม ร้านทองไหม อย่างนี้ค่ะ ได้ทั้งหมดเลย มันจะเป็น energy ที่แบบอย่างที่บอกเขามา เขาก็จะ soft เนาะนะคะ แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องการเงินด้วยนะคะ ยาวๆไปเลยค่ะ ดาวพุธเข้ามังกรนะ ก็จะ พูดมีคำพูดหนักแน่นนะคะ น่าเชื่อถือนะ พุธเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ 4 7 เป็นคู่ประสาน10ทิศนะคะ คู่แบบ พูดแล้วคนเชื่อ feel แบบนักการเมืองนิดนึงอะ <laughs> พูดตรงนะคะ แต่ตรงประเด็นอะไรอย่างนี้ อยู่กับ14อ่ะ พูดตรงอ่ะ คนนี้พูดตรงนะคะ เดือนนี้แม่หมอมองว่าเขาพูดตรง พวกนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ชาวกรกฎ ชาวพิจิก ชาวธนูด้วยกันเองกับคุณนะคะ ชาวกัน ชาวพฤษภ โอ้เยอะเนาะมีความหลากหลาย หลายมิติค่ะ มีทั้งมุมอ่อนโยน มีทั้งมุม อ่อนก็ได้ แข็งก็ได้ ใช้พระเดชก็ได้ ใช้พระคุณก็ได้ เป็นทั้งคน <laughs> เป็นคนที่ใช้ทั้งพระเดชและพระคุณได้ เพราะมีไพ่เดชและ Wheel of Fortune มา เป็นไพ่ที่ย้อนแย้งกันหนึ่ง เห็นศักดิ์ศรีไพ่ไหมคะ เหมือนแบบหยินกับหยาง สามารถเป็นได้ทั้งคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่ดุได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ประมาณนี้กลมกล่อมแล้วกันสรุป หากเพื่อนๆกำลังตามหา คนที่มีลักษณะดังกล่าว คนคนนี้ตอบโจทย์ คุณจะเจอจากไหนอ่ะ คุณจะเจอจากผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ของเรา ผู้ใหญ่ในสายงาน คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือ ชาวต่างประเทศได้เนาะ อย่างที่บอก ชาวต่างประเทศได้ หรือเจอกันจากที่ไกลๆที่คุณเดินทางได้ นะคะ สุภาพแปลว่าชาวต่างประเทศก็ได้นะคะ อย่างที่บอก แล้วก็เจอจากการเรียนได้ค่ะ สุภาพคือการเรียนต่อได้ การเรียนต่อคอร์สสั้นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ละบุคคลเนาะไม่เหมือนกัน หรือการเรียนต่อระดับสูงนะคะ สุภาพคือการเรียนต่อระดับสูง แล้วก็ พอกลางเดือนไปนะคะ น่าจะเจอจาก มรณะมันคือ วัดเนาะได้นะคะ ต่างถิ่นได้ต่างประเทศได้ค่ะ เดทงาน โอ้สุภาพอาจจะเป็นงานขาวดำก็ได้นะคะ ขออนุญาตอาจจะเป็นงานขาวดำก็ได้นะคะ ของใครของใครไม่รู้ <laughs> ของใครไม่รู้ แต่ว่าเนี่ยไพ่นี้คือแบบอาจจะเป็นงานขาวดำก็ได้นะคะ ประมาณนั้น แล้วเราต้องไปเจอคนเยอะๆเนาะอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างแบบ ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้ หรือไม่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราไปเจอในแวดวงการทำงานเราแนะนำให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ มันจะเป็น keyword ของคำว่าการทำธุรกิจ การทำงาน ผู้ใหญ่ หรือและก็การเดินทางค่ะ ที่จะทำให้เราเจอกับคนคนนี้ ขอดูเอาคำค่ะ The High Priest The Witch The Holy King The World Tree <coughs> และ The Wild Hunt ค่ะ วันที่ 25 มกราคมนะคะ ดาวอังคาร เจ้าเรือนปุตตะและวินาศที่อยู่ในภพมรณะจะโคจรถอยหลังมานานแล้ว แต่ว่าจะถอยข้ามราศีเลยนะคะ เข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 25 มกราคมนะคะ ก็เป็นช่วงที่เล็งลัคนาคุณเลย ทีนี้แม่หมอเลยมองว่ามันมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้ ปุตตะคือความรักครั้งใหม่ค่ะ เนาะ ก็ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็อาจ จะแบบ เรามองว่าน่าจะเจออะ แต่บางคนอาจจะเจอมากกว่าหนึ่งก็ได้นะ เพราะฉะนั้นปลาที่โผล่ออกมาจากถ้วยใบนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณจะมีทั้งคนเก่าที่กลับเข้ามานะคะ มาคุย รวมถึงเป็นคนใหม่ที่คุณจะเจอจาก รายละเอียดที่แม่หมออ่านเมื่อสักครู่นี้ High Priest The Witch Holy King มาอีกแล้วเห็นไหมคะ นี่ <laughs> คือไพ่เดียวกันเลยนะคะ สองใบนี้ ก็ลองดูนะคะว่าเป็นเช่นไรค่ะ The Witch ก็เนี่ยค่ะ คือไพ่ประจำตัวคู่ครองของคุณเลยนะคะ ไพ่ The Witch คนเฉลียวฉลาดนะคะ มีความสามารถในการสื่อสารค่ะ การเจรจานะคะ การพูดคุย การค้าขาย The World Tree ก็ เรามองว่า <coughs> อ่ะ The Wild Hunt กับ The World Tree มาพร้อมกัน เอาอีกแล้ว เหมือนคลิป เมื่อกี้เลยหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ <laughs> เหมือนของคนมีคู่เลย ไพ่สองใบเนี่ย เรามองว่ามันเป็นอิทธิพลของดาวมฤตยูค่ะ นะคะ เลขศูนย์ที่อยู่ข้างตัวคุณตอนนี้ในภพเรือนอริ ตัวของคุณอยู่ที่เรือนอริ The World Tree คือคนที่ ตื่นรู้ค่ะ Spiritual Awakening คืออะไร คือการตื่นรู้ ผ่านอะไรมาเยอะแล้วตั้งแต่ปี 67 พฤษภา 67 มาจนถึงมกรา เหลืออีกประมาณ 4 เดือนนิดๆไหมเดี๋ยวนะคะ มกรากุมภามีนาเมษา 4 เดือนนิดๆ 4 เดือนครึ่ง ดาวประจำตัวคุณจะออกจากภพเรือนที่ ไปอยู่ร่วมกับดาวที่แบบเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ มฤตยูเขย่าเขย่าเขย่านะคะ Wild Hunt ปุบปับฉับพลัน ปัญหาเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน The World Tree คือแต่คุณอะปลดล็อก คุณปลดล็อกได้แล้ว คนโสดสนิทอาจจะแฮปปี้กับการอยู่คนเดียวไหม ในช่วงเดือนนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีใครเข้ามา เรามองว่ามีเข้ามา และเข้ามาช่วยคุณด้วย แต่ตัวคุณล่ะ คุณอาจจะยังแบบ อยากอยู่คนเดียวไหม เพราะดาวมฤตยูจะทำให้เราหงุดหงิดง่ายนะคะ อาจจะทำให้เราแบบ เขาคือดาวแบบแปรปรวนไง เราอาจจะรู้สึกแบบอารมณ์แบบเดี๋ยวดี เดี๋ยวแบบหงุดหงิดอะไรอย่างงี้ไหม ก็ได้ หรือเราอาจจะอยากอยู่กับตัวเองก็ได้ เพราะเรามีความสุขดีค่ะ The World Tree บางคนอาจจะเคยมีความสัมพันธ์มาแล้วในช่วงที่ผ่านมา ก่อนจะเป็นโสดแล้วแบบ โอ้ ปัญหาเยอะนู่นนี่นั่น ไม่อยากตั้งรับอะ อยากเดินอะ อยากเดินแบบสบายๆ อยากทำอะไรที่มีความสุขอะ เพราะ The World Tree คืออะไร อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ เป็นคนโสดที่รวยมากในเดือนนี้ แต่ทำไงได้ล่ะนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า อาจจะมีคนเข้ามาอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยจะเริ่มต้นใหม่ไหม เพราะดาวความรักครั้งใหม่เล็งมาถึงลัคนาเลย แต่เรายังแบบ ตัวเรายังอยู่อริแบบ โอ๊ย ขอทำงานก่อน โอ๊ย เบื่อจังเลย เซ็งจังเลย นู่นนี่นั่น ปัญหาเยอะ บางคนก็ไม่ได้อยากจะทำปะ แต่มันจำเป็นต้องทำอะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ ต้องใช้เงินเยอะ เงินมาก็มาเป็นก้อนใหญ่ มาทีก็มาเยอะ แต่ต้องรอ บางคนก็มาช้าด้วย ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคล ขึ้นอยู่กับฐานบุญเดิมของคุณ แต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ในจังหวะดาวจรที่ดาว4ดวงบนกระดาน หนึ่งในนั้นคือดาวพุธดาวคู่ครองคนรัก โคจรเข้ามาส่งนะคะ ส่ง support ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น ความรักครั้งใหม่ในเดือนนี้ เป็นคู่ที่เป็นเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมี คู่ที่เข้ามาช่วยเหลือ support กัน นะคะ 4 เดือนครึ่ง ดาวประจำตัวเดินหน้าปุ๊บ มันเข้าสู่ราศีมิถุน โล่งเลยค่ะ เพราะว่าจะได้อุดมเกณฑ์ เป็นประและอุจจาวิราช นะคะ เล่าให้ฟังล่วงหน้าเพื่อเป็นกำลังใจว่า 4 เดือนกว่าๆ พาตัวเองไปให้ถึง นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาอีกเดือนนึงสำหรับคนโสดสนิทที่มีโอกาสที่จะปังทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงิน เรื่องของความรักด้วย นะคะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆคนโสดสนิทชาว ธนูทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีใจแม่หมอต้องขออภัยด้วย นี่คือการทำนายรวมค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยค่ะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ